ก็แอปมันยังติดขัด ก็แอปมันยังมีปัญหา ก็แอปมันยังไม่ดีเลย จะทำทำไมตอนนี้ล่ะ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หลายคนนะถามกันมาเยอะมากว่าตอนนี้ youpik เนี่ยมันยังทำได้อยู่ไหมแล้วมันจะเป็นอะไรไหมในอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าหากว่าเราเข้ามาทำตอนนี้เลยเนี่ยในเมื่อระบบมันยังรวนนู่นนั่นนี่เราจะเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า ปัญหา108มากๆเลยนะคะสำหรับหลาย ๆ คนนะในตอนนี้นะที่อยากจะมีรายได้กับ youpik แต่ติดปัญหาคือกลัว สิ่งที่คุณติดอยู่ตรงนี้คือคุณกลัวอยู่ค่ะ กลัวว่าจะเจอปัญหากลัวว่าเดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวจะต้องเจอปัญหาในการขายสินค้านู่นนั่นนี่ แต่อยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณกลัวสิ่งที่คุณทำได้คือรู้ไหมมีแค่2อย่าง อย่างแรกคือหยุดค่ะไม่ต้องทำเลิกทำไปเลยไปหาอะไรอย่างอื่น ที่คุณคิดว่ามันดีกว่าแล้วก็ทำไปเลยนะคะ อย่างที่2ก็คือกลัวแล้วยังไงคะก็เผชิญความกลัวมันไปแล้วเราก็ทำต่อในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราทำ youpik แล้วมันได้เงินจริงๆ มันง่ายกว่าทุกๆแอป มันดีกว่าทุกๆแอป มันไม่ต้องเสียเงินเสียทองเยอะแยะมากมาย มันลงทุนแค่0 บาท คำตอบอยู่ในใจทุกคนแล้วว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะทุกคน วันนี้มีคนมาถามเหมือนกันว่าทำตอนนี้ดีไหมคะ คำตอบนะคะ อยากจะตอบเลยว่าก็ทำเลยสิคะจะรออะไร ในเมื่อนะคะ ตอนนี้แน่นอนค่ะ มันมีปัญหาบ้าง มันไม่ได้มีปัญหาทั้งหมดนะคะ ทุกคน คนที่เขาทำมาส่วนหนึ่งเขาเจอปัญหาแต่เขาก็ยังทำค่ะทุกคน กับคนที่เจอปัญหาส่วนหนึ่งเขาก็เลิกทำไปเลย ก็เลิกก็คือจบเลยไงคะ แต่ถ้าคนที่ยังทำอยู่ ก็ยังมีรายได้อยู่ ส่วนตัวแม่โอลี่เองทุกวันนี้ก็ยังมีรายได้อยู่ในแอป youpik นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคำตอบที่คนถามว่า รอให้มันดีก่อนแล้วค่อยมาทำดีไหมคะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะตอบว่าก็ดีค่ะ แต่แม่โอลี่อาจจะต้องตอบว่าก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากว่าวันนี้อยากมีรายได้มันต้องลงมือทำเลย ไม่ว่าจะไปทำแพลตฟอร์มไหนมันมีปัญหาทั้งนั้นแหละทุกคน มันอยู่ที่ว่าปัญหามากปัญหาน้อย คุณพร้อมจะไปรับไปเจอกับอะไรบ้าง อย่าง youpik ตอนนี้บอกเลยลงทุนต่ำที่สุด แทบจะไม่ต้องลงทุนกันเลย อยากเป็น Youpiker แค่ซื้อสินค้า1ชิ้นในหมวด youpik Choice ซึ่งในเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้มีเริ่มต้น 299 บาท เป็นสินค้าที่เราเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน คือทั้งแชมพูยาสระผมอะไรพวกนี้เป็นของที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรายูนิลิเวอร์เขาก็ร่วมรายการ ถามว่าสินค้าตอนนี้มีแบบไหนแน่นอนค่ะ ก็มีทั้งสินค้าจีนและก็สินค้าในไทย ซึ่งทุกคนนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่าเราไม่มีทีมเราไม่มีกลุ่ม เราเจอปัญหาเราจะงงเราจะไปไม่ถูก แต่ถ้าหากว่าเรามีทีมเรามีกลุ่ม เรามีกับดักเอาไว้แล้วว่าถ้าเราเดินทางนี้เราจะเจอปัญหาเราก็ไม่ไปเนาะเราไปเดินทางที่หลีกเลี่ยงปัญหามันก็ยังคงทำได้ต่อค่ะทุกคน อันนี้อยู่ที่ทุกคนนะ แต่บอกเลยนะว่าใครที่อยู่ทีมแม่โอลี่ถ้าทำตามวิธีการที่บอกไปให้กับทุกคนจะเจอปัญหาน้อยมากๆ แต่ขอให้ทำตามที่บอก เพราะมันมีหลายคนเหมือนกันที่แบบว่าเข้ามาแล้วคือแบบว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ดูอะไรเลยแล้วลงมือทำเลยสุดท้ายก็เจอปัญหาเพราะว่าด้วยความที่เราทำมานานเราเจอปัญหามาเยอะเรารู้แล้วล่ะค่ะว่าถ้าเราเดินทางนี้เจอปัญหาแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะบอกลูกทีมเราว่าอย่าไปเดินทางนั้นนะคะทุกคนขอให้เชื่อขอให้ฟังกันรับประกันเลยค่ะว่ายังไงคุณก็ทำได้แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนรู้ป่ะตอนนี้ช่วงเวลานี้คือช่วงที่โควิดมันมาหลายๆคนก็คือเป็นงานตกงานหลายๆคนคืออยากจะหางานทำถ้าคุณคิดว่าคุณไปเจอแพลตฟอร์มอื่นๆที่มันดีกว่าคุณไปเลยค่ะ แต่สำหรับแม่โอลิคิดว่าแพลตฟอร์มนี้ยังไงมันก็ยังชนะเลิศอยู่ต่อให้มีปัญหาตอนนี้นะมันยังชนะเลิศอยู่ไปหลายๆที่เนี่ยอาจจะต้องไปลงทุนเยอะลงทุนสูงเสียเงินเยอะ ปัญหาเหมือนกันไม่แตกต่างกันหรอกแต่ถ้าหากว่าเราทำในที่ที่มีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าการลงทุนต่ำคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งระบบเขาแก้ไขทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วแล้วถ้าหากว่าคุณมาตั้งใจทำ youpik ตั้งแต่ตอนนี้แหละที่มันมีปัญหาพอถึงเวลาที่ระบบทุกอย่างเข้าที่เข้าทางคุณจะไปโคตรไวเพราะอะไรเพราะคุณเจอปัญหามาหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณเองถ้าคุณอยากจะทำก็ต้องลงมือทำเลยไม่ต้องมารอหรอกว่าเดี๋ยวรอให้ปัญหามันหมดไปก่อนถ้าอยากทำตอนนี้บอกนะช่วงนี้คือช่วงที่โคตรกอบโกยได้เพราะว่าคนหลายๆคนหันหน้ามาเพื่อที่อยากจะหารายได้และ youpik ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะพาเราไปสู่การหารายได้ในแบบ passive income จริงๆแม่โอลีทุกวันนี้บอกเลยแทบจะไม่ได้ขายสินค้าแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีลูกทีมเข้ามาจำนวนเยอะทุกคนคือถ้าหากว่าตอนนี้แม่โอลีอยู่ระดับ super super Youpiker มันคือระดับที่เราได้ passive income แล้วไงทุกคนลูกทีมทำงานเราก็มีรายได้เข้าใจไหมทุกคนมันเป็นอะไรที่เป็น passive income ของแท้ของจริงที่แบบว่า เราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรขนาดนั้นแล้วก็เข้ามาด้วยการลงทุนที่ต่ำจริงๆทุกคนเอาเป็นว่านะใครที่ตัดสินใจอยากจะทำ youpik ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำไปเลยง่ายๆแค่คุณไปโหลดแอป youpik นะคะจากนั้นนะใส่รหัสคำเชิญนี้ค่ะ108845นะเป็นรหัสคำเชิญของแม่โอลี่เองใส่รหัสคำเชิญเสร็จสับแล้วอย่าลืมทักมาหาด้วยนะคะรายละเอียดการทักมาหาลิงก์ไลน์เนี่ยอยู่ด้านใต้คลิปนี้แล้วนะต้องทักมาหานะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีทีมงานเข้ามาเยอะใครที่ไม่ได้ทักบางทีก็ติดตามไม่ได้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะพยายามไปติดตามให้ทุกคนที่ใส่รหัสแม่โอลี่เนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันจะได้รอดไปด้วยกันเพราะว่าเราควรจะต้องศึกษาแล้วก็หาวิธีการไปด้วยกันมันจะได้ไม่เจอกับปัญหานะคะทุกคนเอาเป็นว่าฝากทุกคนด้วยนะถ้าคิดจะทำลงมือทำเลยไม่ต้องรอนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ